ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมีสินค้าโปรโมชั่นดีๆจากทางค่ายซัมซุงมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังนะครับวันนี้มีการปรับลดราคาลงมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องบอกว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับราคา flash sale นะเพื่อนนะรุ่นที่พี่ใหญ่จะมาพูดถึงวันนี้จะเป็นตัว Samsung Galaxy A50s นะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เพื่อนๆนะตัวที่พี่ใหญ่จะพูดถึงเนี่ยจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1990 บาทนะครับเพื่อนๆมาวันนี้ต้องบอกว่าลดเยอะมากๆเลยนะเหลือแค่ 7,592 บาทเท่านั้นราคาเนี่ยเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับเป็นราคา flash sale นะถ้าเป็นวันหลังจะไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับเจ้าตัว A50s ตัว RAM 6 ROM 128 เนี่ยสเปคเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะเพื่อนๆนะกล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัวเพื่อนๆ โดยเฉพาะกล้องหลักเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักสเปคตัว Samsung Galaxy A50s นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกกล่าวเล่าสเปคให้ฟังก็แล้วกันนะฮะ เผื่อว่าบางคนจะตัดสินใจนะ เพราะวันนี้ราคามันถูกจริงๆ เดี๋ยวเรื่องแรกเพื่อนๆมาดูกันที่เรื่องของหน้าจอก่อนละกันนะครับ Samsung Galaxy A50s ตัวนี้ขนาดของหน้าจอ 6.4 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าจอแน่นอนว่ามาพร้อมกับจอ Super AMOLED นะครับ การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity U นะครับส่วน CPU นะครับตัว A50s ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Exynos 9611 นะครับการ์ดจอจะเป็น Mali G72 มาพร้อมกับ RAM 6 ROM 128 นะครับถ้าใครไม่เพียงพอต่อการใช้งานสามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดถึง 512 กิกเลยทีเดียวส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ A50s ตัวนี้มาพร้อมกับ Android Pie 9.0 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI ในส่วนของกล้องหน้านะเพื่อนๆนะ A50s ตัวนี้ก็มีความโดดเด่นไม่แพ้รุ่นอื่นๆเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับความละเอียดของกล้อง 32 ล้านพิกเซลเลยนะในส่วนของกล้องหลังนะครับกล้องหลังนี้มีมาให้ใช้งานทั้งหมด 3 ตัวเพื่อนๆตัวแรกนะครับด้านบนสุดเลยจะเป็นเลนส์ depth นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะเพื่อนๆนะตัวต่อมานะครับจะเป็นกล้องหลักตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับที่สำคัญเลยค่ารูรับแสงตัวนี้กว้างมากเพื่อนๆอยู่ที่ f 1.7 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการถ่ายรูปไปที่แสงน้อยนะครับถ่ายกลางคืนเนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะ A50s ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเลนส์ ultra wide เพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์เพื่อนๆและหลายคนอาจจะกังวลใจว่าเฮ้ยพี่ 4,000 มิลลิแอมป์นี่เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า พี่อยากคิดว่าเพียงพอนะถ้าคุณใช้งานทั่วไปนะครับ Facebook Line Social อะไรแบบนี้ 4,000 มิลลิแอมป์เนี่ยต้องเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนการันตีเลยนะแต่ว่า A50s ตัวนี้นะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องของมันเนี่ยสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ 15 วัตต์นะเพื่อนๆนะส่วนปุ่มต่างๆพอร์ตต่างๆที่น่าสนใจนะเพื่อนๆนะ A50s ตัวนี้นะครับที่เสียบสายชาร์จตัวนี้เป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆด้านบนนะครับมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้ใช้งานนะครับสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของสายวิดีโอนะครับเปรียบเทียบราคา 7,592 บาทนี้แน่นอนแหละว่าหลายๆ คนเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Samsung Galaxy M31 เพื่อนๆ M31 เนี่ยราคาณตอนนี้นะถ้าเป็นเครื่องเปล่าๆนะครับอยู่ที่ 7,499 บาท ประมาณเดียวกันเลยกับตัว A50s นะตัวนี้ 7592 ตัวนี้ 7499 นะครับ เอาจริงๆเลยเพื่อนหลายๆคนเนี่ยต้องลังเลแน่ๆเพราะว่า A50s เนี่ยลดราคาลงมาเท่ากันเลยกับตัว M31 นะครับ เรื่องของจอเนี่ยพี่จะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ เท่ากันนะครับอยู่ที่ 6.4 นิ้วเพื่อนๆ หน้าจอขนาดเท่ากัน แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอก็เป็น Infinity U เหมือนกัน ชนิดของหน้าจอเป็นจอ Super AMOLED เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วในเรื่องของ CPU นะครับ ทั้งคู่มาพร้อมกับ Exynos 9611 เหมือนกัน การ์ดจอ Mali G72 เหมือนกันอีกนะครับ โอ้โห จะบอกว่าเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย ทีนี้มาดูกันที่ในเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างเพื่อนๆ กล้องหน้าก็ยังเท่ากันที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยแน่นอนว่า M31 ได้เปรียบเพราะว่ามีกล้องมาให้ทั้งหมด 4 ตัวเพื่อนๆ ส่วนตัว A50s มีกล้องมาให้แค่ 3 ตัวนะครับ หลักๆแล้วก็คือ M31 เนี่ยได้เปรียบตรงที่มีกล้อง macro เพื่อนๆ แต่ว่า A50s ไม่มีเลนส์ macro นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้งานจริงๆนะครับ ต้องเอาใช้กล้องหลักนะ เป็นการถ่ายระยะใกล้แทน อาจจะถ่ายเหรียญพวกพระอะไรแบบนี้ไม่ได้ชัดเจนเท่ากับตัว M31 นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เน้นในเรื่องของการถ่ายด้วยเลนส์ macro ก็สามารถซื้อตัว A50s ได้นะฮะ แล้ว M31 มันดีกว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็คือในกล้องหลักนั่นเองเพื่อนๆ M31 เนี่ย 64 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน A50s เนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล แต่ข้อดีของ A50s ก็คือสามารถถ่ายรูปกลางคืนถ่ายได้ที่แสงน้อยได้ดีกว่า เนื่องจากว่าค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.7 นะครับ ส่วนตัว M31 เนี่ยแค่ f 1.8 เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของความละเอียดของกล้องเนี่ยตัว M31 ได้ไป แต่ถ้าถ่ายรูปกลางคืนถ่ายที่แสงน้อยเนี่ย A50s สามารถทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย M31 แน่นอนว่ามันเยอะกว่าแน่นอนเพื่อนเพราะว่าตระกูล M Series เนี่ยจะมาประมาณ 6,000 มิลลิแอมนะครับ ส่วน A50s เนี่ย 4,000 มิลลิแอมแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะรองรับชาร์จเร็วได้ 15 วัตต์เท่ากันนะครับ พอร์ตชาร์จก็เป็น Type C เหมือนกันเพื่อนๆมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ระบบเสียง Dolby Atmos มีมาให้เหมือนกันเลย สรุปแล้วก็คือว่าในเรื่องของ RAM กับ ROM นี่คือเท่ากันเพื่อนๆอยู่ที่ RAM 6 ROM 128 นะครับ CPU ก็ตัวเดียวกันการ์ดจอตัวเดียวกัน แตกต่างกันจริงๆ ก็คือในเรื่องของกล้องหลักนั่นเองเพื่อนๆนะ A50s เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการดีไซน์เพื่อนๆเพราะว่าการดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยคือค่อนข้างบางเพื่อนๆแบตเตอรี่มันให้มันน้อยก็จริงแต่ว่ามันทำให้เครื่องเนี่ยดูมีความบางมากกว่า M31 เนี่ยคือมันจะหนานะครับ นี่เลยเห็นไหมนี่คือข้อแตกต่างหลักๆนะเพื่อนนะ เอาเป็นว่านะถ้าใครสนใจสินค้าทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ซัมซุงโดยตรงนะเพื่อนนะ A50s นะครับวันนี้ที่ร่วมโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นร้านค้าของ Jmart เพื่อนๆราคา 592 นะครับ มีวันนี้วันเดียวบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นราคา flash sale ถ้าชอบในเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องที่บางนะครับ ด้านหลังการดีไซน์เป็นแบบ holographic นะครับ ลวดลายทรงเลขาคณิตสวยๆแบบนี้จัด A50s ไปได้เลย แต่ถ้าคุณเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ เน้นหนักๆอะไรแบบนี้นะ M31 ตัวนี้ต้องตอบโจทย์ได้ดีกว่าแน่นอน เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มาเยอะมากๆอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่กด Subscribe นะฮะพี่เอกฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเพื่อนๆนะ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเขานะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ